และวันนี้ก็มาถึงฮะสองผู้กำกับนะครับที่เคยร่วมงานกันเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับได้โคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจมากๆสำหรับ แฟนๆนะครับแต่ว่าก็จะมีแฟนกลุ่มหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ดีใจสักเท่าไหร่ฮะเดี๋ยววันนี้เราค่อยมาพูดถึงกันนะครับ เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ James Gunn แกได้โพสต์รูปคู่กับ Zack Snyder นะครับลงโซเชียลมีเดียของตัวแกเองพร้อมกับแคปชั่นที่ว่ายินดีเสมอที่ได้พูดคุยกับเพื่อนของผม Zack Snyder ผู้สร้างภาพยนตร์ที่สมบูรณ์แบบและเป็นนักเล่าเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากๆกระแสมันฮือฮามากฮะเมื่อสองคนนี้ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกัน และที่น่าสนใจก็คือสถานที่ด้านหลังฮะมันได้ไปคล้ายกับสตูดิโอของ DC ในปัจจุบันอย่าเรียกว่าคล้ายเลยฮะเรียกว่ามันใช่เลยดีกว่านะครับหรือว่า James Gunn เนี่ยกำลังพูดคุยกับ Zack Snyder แล้วก็กำลังวางแผนสร้างภาพยนตร์เรื่องใหม่โดยให้แซ็กเนี่ยมาเป็นคนกำกับอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าพวกเขาทั้งคู่เนี่ยอยากหวนลึกถึงความหลังนะสมมุติว่าถ้ากำกับไหนจริงๆให้แซ็กมากำกับ James Gunn ก็ทำหน้าที่เขียนบทเหมือนสมัยที่เขาเคยร่วมงานกันในหนังเรื่อง Dawn of the Dead ฮะที่แซ็กกำกับ James Gunn เขียนบท เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านี่คือมโนไปก่อนนะครับก็ต้องมาลุ้นดูอีกทีนะว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแล้วก็ต้องมาลุ้นอีกทีว่าถ้าได้กำกับจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ในจักรวาล dceu ไหมหรือว่าจะเป็น Elseworld ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักแบบหนัง The Batman อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประเด็นมันไม่ได้จบแค่นี้นะครับอันเนื่องมาจากความไม่ชอบใจในกลุ่ม SnyderBot เนี่ยอันนี้ก็คือผมก็เคยพูดไปหลายรอบเลยนะครับว่า SnyderBot คืออะไรก็คือกลุ่มแฟนที่เขาคลั่ง Zack Snyder มากๆเลยนะครับ แล้วก็ตั้งตนเป็นปริปักษ์กับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในจักรวาล DC ซึ่งณตอนนี้ก็คือ James Gunn นะครับก็คือไม่ว่า James Gunn แกจะทำอะไรโพสอะไรนะครับก็โดนแซะโดนเหน็บแนมโดนด่าอยู่เป็นประจำนะครับเรื่องการโพสต์รูปครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับแฟนๆกลุ่มนี้เขาคิดว่ามันมีเขาเรียกว่าจุดประสงค์แอบแฝงอยู่นะครับ James Gunn อาจจะไม่ได้จริงใจขนาดนั้นที่จะถ่ายรูปคู่กับ Zack Snyder มาดูอีกสักความคิดเห็นหนึ่งแล้วกันนะครับคนนี้เขาบอกถึงผลงานของทั้งคู่ในช่วงปีหลังๆนะครับว่ามันเป็นอย่างไรเริ่มต้นที่แซ็กเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่300แล้วก็ Watchmen เนี่ยแซ็กก็ไม่เคยทำอะไรดีๆเลยพูดตามตรงว่าหนังใหม่ของเขาเนี่ยมีแต่แย่ลงไม่ได้นับรวมแค่ DC เท่านั้น ถ้าจะนับ Man of Steel ด้วยเนี่ยเพราะเรื่องนี้คริสโตเฟอร์โนแลนมีส่วนช่วยในการดูแลนั่นคือเหตุผลเดียวที่ทำให้มันไม่ล้มเหลวเหมือนกับเรื่องอื่นๆส่วน James Gunn เนี่ยมีผลงานที่ได้รับความนิยมสูงและประสบความสำเร็จมากมายหลังจากปี 2014 เช่น Guardians of the Galaxy ทั้ง 3 ภาค ซีรีส์ Peacemaker The Suicide Squad ส่วนชไนเดอร์เนี่ยมีผลงานที่ล้มเหลวและไม่น่าจดจำตั้งแต่ต้นปี 2013 เลยอย่าง Justice League ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าคนนี้เขาหมายถึงเวอร์ชั่นไหนแต่ผมมองว่าแกน่าจะหมายถึงเวอร์ชันปี 2017 หรือเปล่าที่จอร์จ วีดอนเขาเข้ามาควบคุมต่อจากแซกนะครับเพราะเวอร์ชันที่แซกทำลงช่อง HBO เนี่ยก็ถือว่าดีเลยนะแต่แม่งโคตรยาวเลยนะ4ชั่วโมงอะ มาต่อที่คอมเมนต์นะครับเขาบอกว่า Rebel Moon part 1แล้วก็ part 2เนี่ยก็ไม่ได้มีความดีอะไรเลยมีเรื่องเดียวที่น่าจดจำและคุ้มค่าแก่การชมก็คือ Twilight of the God นะครับแต่ว่าเป็นแอนิเมชันนะ ซึ่งผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะครับก็เลยแสดงความคิดเห็นอะไรไม่ได้ ถ้าหากใครเคยดู Twilight of the God เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะหลังจากที่ผมอ่านคอมเมนต์นี้นะครับผมก็มองว่าMan of Steel เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะถ้าผลงานที่แกทำในตอนที่อยู่จักรวาล DC Batman v Superman เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับแต่ช่วงนั้นก็ต้องเข้าใจแกแหละนะครับเพราะว่า Warner Brothers ลวงลูกแล้วก็ปรับแก้นู่นนี่นั่นนะครับ ส่วน Justice League นะครับฉบับของแกเองก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าอยากให้แกทำให้มันกระชับแล้วก็ mass กว่านี้นิดนึงนะครับอันนี้ก็ดูแบบว่าโอ้โหเป็นเหมือนกับมินิซีรีส์เลยอ่ะ4ชั่วโมงนะครับแต่ว่าผมก็ไม่เถียงนะเรื่องที่หลังจากที่แกจบกับ DC ไปเนี่ยแกไปทำ กับ Netflix ใช่ไหม Army of the Dead ก็โอ้โห เรียกได้ว่าเทียบเท่ากับผลงานเก่าๆของแกนี่ไม่ได้เลยนะครับผลงานซอมบี้ที่ดีก็คือ Dawn of the Dead ที่แกเคยกำกับเมื่อ 20 ปีที่แล้วอะไรประมาณเนี้ยซึ่งบทมันค่อนข้างดีเพราะว่า James Gunn เป็นคนเขียนอันนี้ผมไม่ได้อวย James Gunn นะคือผมว่า เรื่องนั้นน่ะ ทำดีเพราะว่าบทดีแซกเนี่ยเป็นคนที่เก่งนะถ้าบทดีเนี่ยแกจะทำได้แบบชิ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 บมากเลยนะครับแต่ถ้าบทแกเขียนเองหรือว่ามีส่วนร่วมในการเขียนบทเนี่ยผมมองว่าแม่งไม่ค่อย work เลยนะครับส่วน Rebel Moon เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่า แกอยากทำ Star Wars ฮะแกเคยเสนอเรื่องนี้ให้กับดิสนีย์ไปแต่ดิสนีย์ไม่เอานะแกก็เลยมาเสนอกับ Netflix แล้ว Netflix เอานะครับ ก็คือสไตล์เนี่ยมันก็คือพวก เกี่ยวกับอวกาศนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับจักรวรรดิก็คือถ้ามองก็คือเหมือนกับฝ่ายกบฏกับฝ่ายของจักรวรรดิอะไรประมาณนี้เลยนะครับก็คือใกล้เคียงกันมากเลยนะครับแต่ว่าบารมีเนี่ยเทียบชั้นไม่ได้เลยนะครับ ก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทั้งคู่เนี่ยมีผลงานอะไรนะครับที่ เขาเรียกว่าวางแผนกันไว้ผมอยากให้มีนะเพราะว่าผมชื่นชอบนะครับสไตล์ของแกเนี่ยก็ดีนะผมหมายถึงแบบว่า เวลาแกทำหนังเนี่ย ภาพที่ออกมามันดูเป็นเขาเรียกว่า cinema มากๆเลยนะครับมันดูมีเอกลักษณ์ดูสวยมากๆเลยนะครับ ส่วน James Gunn เนี่ยเวลาทำหนังผมว่าแกกำกับดีนะ แต่ว่า ผมว่า แสงสีเสียงไอ้แสง งานภาพอะไรเงี้ยผมมองว่ายังไม่ได้มีเอกลักษณ์มากมายขนาดนั้น ถ้าหากเทียบกับแซกนะ ผมมองว่าแซกเนี่ย ทำเขาเรียกว่าถ่ายทอดภาพเนี่ยออกมาได้ดีกว่า แต่ว่าติดตรงที่การเล่าเรื่องที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ส่วน James Gunn เนี่ยก็เล่าเรื่องดีกำกับดีฮะ แต่ว่าภาพเนี่ยก็จะดูแบบว่าเป็นหนังทั่วไปธรรมดาไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็อยากให้สองคนเนี้ยกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดึงความดีในการเขียนบทของ James Gunn เนี่ยออกมา แล้วก็ดึงงานภาพการกำกับของ Zack Snyder เนี่ยมาใส่ในหนังเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ คิดว่าน่าจะมีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็อยากให้ทั้งคู่กลับมาร่วมงานกันอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้แล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้ผมคงต้องเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ